大家好 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกับรายวิชา汉语课汉语课วิชาภาษาจีนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมารู้จักคำศัพท์ YCT ระดับที่ 1 YCT ระดับที่ 1 คำที่1ถึง10 คำที่1ถึง10 นะคะ YCT คืออะไร YCT คือการสอบวัดระดับภาษาจีนสำหรับชาวต่างชาตินะคะ นั่นก็หมายถึงเด็กๆของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเหล่าชื่อเคยแจกแบบฝึกคำศัพท์นะคะ YCT 1 ให้นักเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถหยิบขึ้นมาประกอบการเรียนการสอนในวันนี้ได้เลยค่ะ我们来看第一的生词第一的生词คำศัพท์คำที่1นะคะ ให้นักเรียนดูรูปก่อนนะคะ นักเรียนน่าจะเดาความหมายได้ไหมคะว่ารูปนี้เขาบ่งบอกถึงอะไร是什么意思是什么意思มีความหมายว่าอย่างไรคะคำแรกนะคะ跟老师读跟老师读爱爱爱แปลว่ารัก大家读一遍อ่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ爱爱
第二的生词第二的生词คำศัพท์คำที่สองค่ะ同学们还记得吗同学们还记得吗นักเรียนยังจำตัวนี้ได้ไหมคะ เลข 8 ภาษาจีนพูดว่าอย่างไร中文怎么说中文怎么说八八八ก็คือ 8 นั่นเองค่ะ跟老师读一遍八非常棒第三的生词第三的生词你们看图片นักเรียนดูรูปภาพค่ะ มีผู้ชายกำลังอุ้มเด็กนะคะ ซึ่งเราก็อาจจะเดาได้ว่าคนในรูปนั้นก็คือ怎么读呢同学们还记得吗ยังจำได้ไหมคะ爸爸爸爸跟老师读爸爸爸爸ก็คือคุณพ่อนั่นเองค่ะ นักเรียนลองสังเกตรูปนี้ค่ะว่า มันคือรูปอะไรคะ มันคือรูปแก้วทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ แก้วภาษาจีนค่ะ จงเหวิน 杯子杯子跟老师读杯子เราลองมาสะกดคำนี้ดูดีไหมคะ ปัวเอ เป 子杯子แปลว่าแก้วนะคะ นักเรียนเคยเห็นรูปนี้มาก่อนไหมคะ รูปนี้คือจัตุรัสเทียนอันเหมินนะคะ อยู่ที่ สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ และรูปผู้ชายที่ติดอยู่ในรูปนั้นนะคะ ก็คือท่านประธานาธิบดีเหมาเจ๋อตุงนะคะ ซึ่งได้เสียชีวิตไปนานแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นประธานาธิบดีที่ชาวจีนให้ความเคารพนับถือมากนะคะ สัญลักษณ์จัตุรัสเทียนอันเหมินนี้นะคะ สื่อถึงเมือง ปักกิ่งนั่นเองค่ะ เป็นเมืองหลวงของประเทศจีนนะคะนักเรียน วันนี้มีความรู้รอบตัวแทรกไปด้วยนะคะ เมืองปักกิ่งหรือกรุงปักกิ่งเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาชนจีน จำไว้ให้ดีนะคะ แล้วเมืองปักกิ่งภาษาจีนพูดว่าอย่างไร 北京北京เราลองมาสะกดคำนี้กันค่ะ ปัวเอ๋เป๋ จีอิงจิง ปัวเอ๋เป๋ จีอิงจิง 北京北京ในภาษาไทยก็คือปักกิ่งค่ะ这是什么นี่คือรูปอะไร เป็นรูปสมุดหนังสือใช่ไหมคะ คำนี้เป็นลักษณะนามค่ะนักเรียน ลักษณะนามของสมุดหนังสือนั่นก็คือ 本本ปัวเอิน本หรืออ่านครึ่งเสียงค่ะ本本再读一遍本本แปลว่าเล่มค่ะ同学们看นักเรียนดูนะคะ ผู้หญิงคนนี้ทำเครื่องหมายกากบาทแบบนี้ ข้อนี้นะคะ น่าจะหมายถึงอะไรเอ่ย跟老师读不不ปัวอู้ ปู้ ปัวอู้ ปู้ ปู้แปลว่าไม่นะคะ ไม่ นักเรียนดูค่ะ ในภาพนี้ล้วนแต่เป็นอะไรทั้งนั้นเลยคะ เป็นผักใช่ไหมคะ ภาษาจีนค่ะ จงเหวิน菜菜吃爱菜吃爱菜跟老师读一遍菜菜แปลว่า ผักนั่นเองค่ะ คำนี้นะคะ คือรูปชาใช่ไหมคะจงเหวินภาษาจีนพูดยังไงเอ่ย เราเคยเรียนตอนป.1 ค่ะ ฉา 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 ชื่ออา ฉา ฉาคือชานะคะ
我们复习一遍复习一遍ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ 爱爱รัก ปา ปา แปด ป้าบะ ป้าบะ พ่อ หรือคุณพ่อ 杯子杯子แก้ว 北京北京กรุงปักกิ่ง本本本本เล่ม เป็นคำลักษณะนามค่ะ 不不ไม่ 菜
菜ผัก 茶茶ชา เรามาดูตัวอย่างการใช้คำศัพท์ ที่เราเรียนไปวันนี้กันนะคะ นั่นก็คือคำว่า我爱爸爸我爱爸爸ฉันรักคุณพ่อนั่นเองค่ะคำว่าอ้ายที่เราเจอไปคำแรกเลยใช่ไหมคะ我爱爸爸大家跟老师读我爱爸爸非常棒เยี่ยมมากค่ะ ดูจากภาพแล้ว เจ้าหมีแพนด้าตัวนี้และผู้หญิงคนนี้น่า จะกำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆ พวกเขากำลังดื่มชาใช่ไหมคะ จงเหวินค่ะ喝茶喝茶คำนี้คุ้นๆไหมคะ เราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ喝แปลว่าดื่ม ชาก็คือชานั่นเองค่ะ大家跟老师读一遍喝茶มีสมุดอยู่หนึ่งเล่มค่ะ ภาษาจีนค่ะ一本书一本书本นะคะคำนี้ที่แปลว่าเล่มใช่ไหมคะเด็กๆ一本书ก็คือหนังสือหนึ่งเล่มค่ะ ดูจากผู้ชายที่กำลังยืนอยู่มุมขวาตรงนี้ เขาทำท่าแบบนั้น ความหมายจะเป็นอะไรเนาะ不可以不可以不นะคะคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อกี้不ที่แปลว่าไม่ใช่ไหมคะ不可以แปลว่าไม่ได้หรือไม่อนุญาตค่ะ大家跟老师读不可以不可以สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ 今天的作业 การบ้านวันนี้ง่ายๆค่ะ ให้นักเรียนเขียนความหมายของคำศัพท์ YCT ที่เราเรียนไปวันนี้ คำที่ 1 ถึงคำที่ 10 ลงในสมุดคำศัพท์ที่ครูแจกให้ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หรือนักเรียนคนใดที่ยังไม่ได้รับสมุดคำศัพท์เล่มนี้นะคะ ให้นักเรียนจดลงในสมุดวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้เราเรียนไปแค่ 10 คำนะคะ นักเรียนเขียนความหมายไว้ที่ตารางช่องข้างหลังนะคะ ซึ่งความหมายเราชื่อได้อธิบายไปแล้วในแต่ละข้อนั่นเองสำหรับวันนี้ค่ะ 再见再见 ลาไปก่อนนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ。